เนื่องด้วยเครือข่ายคนไทยไร้พุงราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยกำลังดำเนินโครงการเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา โดยใช้ชื่อโครงการว่ารวมใจลดพุงทั่วไทยถวายไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษา
โครงการรวมใจลดพุงทั่วไทยถวายไทยองค์ราชัน ซึ่งดำเนินการโดยราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยการสนับสนุนของสสสเนี่ยนะคะ เราก็ทำเพื่อประชาชนทั่วประเทศที่จะมารวมใจกันลดน้ำหนักตัว เนื่องจากน้ำหนักตัวเนี่ยเป็นปัญหาต่อสุขภาพมากนะคะ ถ้าเราสามารถควบคุมน้ำหนักตัวได้ โรคภัยก็จะไม่มาเยือนมากนักนะคะ อันนี้ก็จะทำเพื่อ ถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
โดยล่าสุดทางโรงพยาบาลอำนาจเจริญซึ่งเป็นโรงพยาบาลเครือข่ายได้จัดกิจกรรมลดอ้วนลดพุงด้วยการสร้างโปรแกรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรวมใจลดพุงทั่วไทยถวายไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษาครั้งที่หนึ่ง เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยในโปรแกรมได้จัดให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตรวจสุขภาพด้วยการวัดส่วนสูงวัดรอบเอวชั่งน้ำหนักวัดความดันตรวจระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดอีกทั้งยังจัดรายการเสวนาความรู้เกี่ยวกับการลดพุงลดไขมันด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำได้จริง
กิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมที่ เอาผู้ที่มีระดับ บี เอ็ม ไอ สูงกว่าปกติเนี่ยมาเข้าค่าย ซึ่งเข้าค่ายของเราที่เนี่ยมาเป็นค่ายในวันหยุดในระหว่างที่พักกิจกรรมมาพักค่ายที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญนี่แหละ เราก็จะมีจัดกิจกรรมในการ ปรับเปลี่ยนกรรมสุขภาพรวมถึงวิธีการบริโภคบริโภคอาหารโดยใช้สูตร สองต่อหนึ่งต่อหนึ่ง คือผักสองส่วนโปรตีนหนึ่งส่วนคาร์โบไฮเดรตหนึ่งส่วนเราได้ Health Model ในแต่ละรุ่น ที่มาเข้าค่ายแล้วนี่จะมี Health Model อย่างน้อย สองถึงสาม คนที่สามารถลดน้ำหนักได้ผลเป็นอย่างดีเราก็คัดเลือกเอามาเป็น Health Model เพื่อจะเอาไปนำเสนอเป็นตัวอย่างให้รุ่นต่อๆไปได้ดูเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นว่าสามารถทำได้จริงมาเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพแล้วเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้จริงโดยเอาตัวอย่างจริงที่ยังยังอยู่เนี่ยเอามาเป็น Health Model แล้วถ้าใครต้องการรู้จักอะไรเราก็จะพาไปหาถึงหน่วยงานเขาให้ไปพูดคุยเพื่อจะได้รู้ว่าวิธีการปฏิบัติตัวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเข้าค่ายอย่างเดียวแล้วมันจะลดจะต้องนำวิธีการที่มาเข้าค่ายเราเนี่ยเอาไปทำต่อเองที่บ้าน
ในการจัดทำโครงการครั้งนี้ยังได้จัด